สวัสดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องสวัสดีตอนแรงๆพี่น้อง พวกคำตัวทีมให้ลงหน้าอีกแล้วมั้ย
พูดตัวยายสีโมหะกะโลกค่ะ
บัวคำว่ามีห้อยว่าซั่นห้อยบักหลายๆหนึ่งว่ะ
เราจะให้มาหาพื้นซอยว่าลงมาคำคำหนึ่ง
<laughs> จะเรียกว่าตัวเอ๋ยมาหาพื้น
ผู้บ่าวแห่งลงทาเลยแห่งหยาดแห่งมาคำ
มาหาควาห้อยพี่น้องจักสิได้บ่หากบโบกพู้นแหละบ่เห็นแต่หึงเลยกบโบก
โอ้ไปคั่วอยู่พูเขาคั่วอยู่ทางพู
ไสไผครัวมีคนครัวบ่
อ่ะเขาคั่วมือนั่นเด้ก็ได้
เอ้าเขาสิบ่ได้บ่ได้เอามือหรอวะซะ
กระจักแล้ว
ป้าเขามันตื่นพุยบัดนี้พี่น้อง
เคี้ยวง่ามาเลยเว้ย
ดูดน้ำบ่มื้อนี้
บอดูเมื่อวานเมื่อชื่นนี่
เบิ่งเขามันขึ้นเลยเด้นี่งามเลยเด้
มักถั่ว
อันนี้มักถั่วบ่คำปลูก
บ่ได้รดน้ำแต่ว่าตั้งแต่ปลูกมันก็ยังบ่ตายปานนี้
ใส่กว่า
นี่เออข้ามนี่
นี่แค่นี้พูนปลูกไก่หนามพุ่นละเปงหนามเขา
โอ้ยเขาห้องงามดี
ไก่สิได้งมป้าอะไรเด้พี่น้องเอ้ย
แต่ยังสู้เขาเขาลาวยังบ่ได้อยู่
หึ
สู้เขาเขายังบ่ได้อยู่
งามอลิเนาะมันลงมามื้อนั้นก็ยังบ่ซ้ำมื้อนี้มื้อนี้คือหน้าคักอลิ
เขาใส่ปุ๋ยนะบ่มีผ้ายังสาบบ่ยังบ่ทัน
มันตื่นพุยอื้อผู้บ่าวไปลงมาบ่มื้อนี้คำ
เขาขึ้นแล้วเด้
ขึ้นละไผสะดุดน้ำทั้งพุ่น
ใช่ทางพวงก็หน้าเขา
หือเขางามอลิพี่น้องเขามันปากดีเนาะ
เขาหน้าดำห้องคอยแห้งสะอ่อนอยู่เดี๋ยวนี้
ป้าหน้าดำเขี้ยวคักอลิ
ป่าเรียกกันให้
หือ
เรียกกันให้
เออป้าน้ำนี่
พี่พี่นี่เข้าทางพี่ นี่นาดำพี่น้องเขาแห่งว่าชุมโตแห่งได้ไล่ปีนี้
ฮะ
เขาหน้าดำให้หน้ามันจีจีกันเลย
ทีปะ
เบิ่งก็ผู้
เออ งาม
จากห่างไกลเป็นทีเลย
อืมเขาแตกไวเลยเนาะ
มันแบบเข้าไปเปิดว่าเอาน้ำเฮามันยังบ่แตกก็ได้ตัวเขาดำนะ
เขาบริใส่พุยปะ
จ้าเขาว่าใส่หมดหกสอบเลย
บกี่มือเองเนาะหวานลงมามือหนันมือได้เนาะ
อ้าทีทีมาเลยจากที่บอนห่างนะ
อืม
ตอนนั้นบอลนั้นบ่ได้แซมฮะบอลนะมันเข่ามาเลยฮะเข่า
หวานพุยวันที่วันที่สิบเจ็ดอันนี้วันที่ยัง
สาวสาม
เบิ่งเขาทิศหนึ่งเนาะ
งามเลย
งามขาวเลย
ทางนี้ปุ้ยบ่ถือทางนี้เห็นบ่นี่
หน้าดำ
มันแดงนี่
อืมตั้งนี่พัดแดง
ปุ้ยบ่ถือมัน
แต่มันกระตากไงอยู่ด้วย เอฟ ซี บอกว่าให้เอาอันนั้นมาอันนั้นลองเบิ่ง
อะไรเนี่ยจะเห็นยังไงนะ
เอาน้ำมัก
มาขัวผีห้อยฮะ
อยู่พุ่นบ่
น้ำเขาออกเว้นนี่น้ำมันเขาซึมออกทางนี้อ้าทางนี้จิจิกันอยู่
ไม่ยังออก
น้ำเห็นว่าเขาดูดน้ำเขามันก็ออกเห็นบ่
ไล่เหรอ
มันซึมออกแต่มันแตกนะ
วันมันแตกพัง
เจมึงเซ็กซี่นะซะ
ฮะ
ใบซ่าเจมึงเซ็กซี่ฮะนี่
เขาได้แต่
คนครัวจะหมดแล้วพี่พอครัวจะหมดแล้วหอย
คนเขาบ่ได้
<laughs> หักมือ
เขาคั่วแล้ว
อยู่บ่
หืม
เขาครัวมาแล้ว
นะ
ครัวก็ลองครัวเบิ้งที่มันมีนี่บอนนี่บอนนี่มาดูซ่าเออสิครัว
เขาคั่วมันแล้ววะนี่
เออ
เอามาป่า
ไปนั่ง
หืม
อันนี้แหละเอ็มพีบะฮะ
เอาเบิ่งคนดีอยู่
ว่าพอป่นก็ป่นพอจีก็จีฮะ
อันนี้อะไร
เออชิกาบ่อยู่ไอ้ดำก็เมื่ออะไรฮะชิกาบ่อยู่
มันบักลาย
พี่ตะยะอะไร
ปะ บ่ได้มีคำขี้ตัวแล้วบ่ได้มีมีแต่หอยเน่านั่นแหละเขาต้องคั่วตามกฎหมายพุ่นตัวคำบ่เคยคั่วหอยเด้อเนี่ย
เออ
ได้ขายมันปะ
เออ
บ่มีมันมีแต่หอยเน่า
นี่ใส่หอย
บ่มีแล้วก็ไปปะ
มือน้องนี่
ไม่มีมีแต่ไข่หอยสลีนี่หอยดีหรือหอยหนาววะนี่เออดีอยู่ถ้าก็ได้หน่วยเดียวหนาววะนี่น้ำฮักกะบกบ่อนนี้ได้นี่
มันเดียวนี่ที่หอดไข่เลยปะ
นี่เออมีอยู่นี่เด้หอยคั่วนี่เป็นหยังมันจึงแซ่บกว่าหอยหอยอันนั้นหอยงมบ่คำ
โอ้โห
ได้ซอง
<laughs> ยังไม่เห็นยังไม่มีจักหน่อย
ผู้พามาแฮ่งบ่ได้เจอจักหน่วย
<laughs> เปลี่ยนเสียมือนะ
โอ้ยมันสิเป็นน้ำเสียมหยัง
บ่จะบ่งั้นเชียร์ให้มันเหน็บมือเฮา
ตกไปจับ
หากะคุย <laughs>
นี่นี่นี่มีอยู่ได้มันสิได้พอกินอยู่บ่นี่
เฮาก็บ่เห็นค่ะ
ไก่หาหรือปะ
เอามาซะทางเฮาซะ <laughs>
ตะมันอยู่บ่บ่คำ
เฮ้อพอสิได้สิได้ผัวอยู่บ่แล
สมัยก่อนนั้นเสาร์อาทิตย์แล้วมาคั่วหอยไปขายเด้สมัยตะกี้
เจอแต่ตัวหนาวมามาทางเฮาอันนี้
ทางเขาเขาถือมา
เอื้อยเป็นคนถือมาแต่เฮือน
เขาเป็นผู้ถือมาแบบนั้น
อุ้ยเห็นแต่ตัวหนาวเอ้ยนางก็แม่นตัวหนาวบ่
อืมดี
จะเอาเอามือจิ้มเบิ่งอยู่
ก้นมันบาดอยู่
ขุดไก่กัน
บ่คำบ่มันบ่คำ
อุ้ยบ่เห็นบ่ได้ผัวแล้วไอ้ซ่ามือมึงนะ
อืม จ้า หั่นเขามาให้ยังมือนี่บ่คำบ่มานบ่คำ
ก็รอหาเบิ่งเลย
นี่เด้หอยเอ้าซับอีกแล้ว คันผอบอนมันมีไปตะหมอนเด้เนาะตามีวะสลัมเกินไปละมั้งแต่ก่อนมีไข่เต่าด้วยเนี่ยบ่มีเนาะเห็นเขาจะเอามากุดแต่ก่อนเห็นบ่คะ
หากเห็นสองหน่วย
ฮะ
หาหากได้ห้อยสองหน่วย
เฮาก็ได้ห้อยซอกหน่วยพุ่นละแคบหนามพุ่นแหละโอ้มีแต่บอนเข้าครัวมีแต่บอนเข้าครัวเลยดูจะมีบ่แต่เก่าหันอยากครัวกะมีแต่ครัวบ่ทันเขาแต่อันนี้เขาบ่ทันครัวได้นี่แต่ว่า
มันบ่มี
คือบ่เห็นปานน่ะว่าลายๆสิมีหอยบ่ได้มีไม่มีเลยเฉพาะก็บ่ครัวมันบ่มี
เสียงก็บ่เป็นตานี่แฮ่งตอกแฮ่งหลุด
อ้าๆนี่เสียมเอาเบิ่งดูว่าสิได้หลายไปได้กว่านี่ปูกับปูโอ้ยหัวก็ได้
อือ
ปูกับปู
อยู่ครัวอยู่ให้หน้า
ใส่ถือบ่คำหลอกให้ลงถุงเนี่ยถ้าก็ได้ห้อยตอนนี้พุ่นน้องนั่นพุ่นไม่ห้อยโอ้ย <laughs> ยัง
บ่ได้มื้อนั้นนะเขาขัวเอาขัวเอาแท้ซะเพื่อมันอยู่วันนั้นโฮ้ย
มีเลย
พี่น้องหลังจากที่เฮาขึ้นแต่ขึ้นแต่นาแซงเฮาก็มาเบิ่งข้าวสวนมาเบิ่งมาเกือปลาบัดนี้เวียกประจำวันของเฮาปลาดุกมันเริ่มใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง นั่นปะแม่นมันอิ่มเนี่ยนะบ่ป้านี่มาต่อน้องที่สองดอกไม้เรากำลังงามมันเหี่ยวจะหมดเลยบ่มีคนซื้อน้องตัวนี้มันบ่ขึ้นพี่น้องจักป้ายังก็ปลากินหญ้าหรือป้ายังแหละนี่ก็หายไปแล้วนี่ดอกไม้แต่สิได้มันเหี่ยวจะหมดเลยโอ๊ยให้น้องที่สามนี่น้องปลานิลตัวนี้ปลานิลนี่แห้งแล้วมันบ่ขึ้นมาเลยถ้าคนมามันบ่ขึ้นอืมเอ๊ะตอนนั้นเริ่มขึ้นก็ขึ้นนะพี่น้องมันเริ่มใหญ่เอ๊ะน้ำปลานิลนี่ใหญ่แล้วได้ปลาปลานิลนี่มันใหญ่แล้วมันขึ้นเนาะมันขึ้นกินเหรอนี่นี่ไก่ที่เห็ดนี่ผักบัวนี่ไก่แล้วเนาะเห็ดทางพุ่นเอื้อนางเพิ่นรดต้นอ่าต้นต้นผักคะนี่ผักคะมันเหี่ยวบ่ได้รดต้นเอ๊ะมันเริ่มงามแล้วเนาะผักคะทางนี้ต้องม่วงยังก็เนื้อนะนั่นๆๆต้นทางหน้านะอันนี้ต้นอะโวคาโดบ่เอ๊ะปิดเซยนี่พี่น้องไปเบิ่งทางนี้ต่อบักเผ็ดฮึบมักถั่วมันคือบ่ขึ้นอันนั้นเด้อนะมักถั่วมันคือบ่ขึ้นข้างนี่มักถั่วมันยังน้อยอยู่ เอ๊ะทางนี้หมากหลายอยู่เด้มื้อนั้นขึ้นได้ไปตำแหละเทื่อหนึ่งทางพี่มักเลนทางปุ๊ทางนี้มักถั่วเอ้ยมันบ่ขึ้นเออมันเริ่มขึ้นแล้วแล้วมาเอ้ยมันคือสั่นจังซี่มันคือบ่ยาวคือของเขาอะนี่หน่อยสั้นๆหนึ่งทางนี้ก็ต้นผักคะอันนี้ต้นอ่าต้นหยังน้อต้นจำชื่อบ่ได้อันนี้มักเลนเอ๊ะใส่ขี้หมูตินี่มันเริ่มมากเลยส่วนทางนี้เป็นมักเพชรเนาะพี่น้องทางนี้มักเพชรมักเพชรก็ขายบ่ดีช่วงนี้ต้นหยังน้อนี่นะจำชื่อบ่ได้ต้นดอกแคเออต้นดอกแคนี่อันนี้คือต้นดอกแคจักต้นวะสามต้นอันนี้ก็คือต้นยางเฮ็ดเฮาอันนี้ต้นยางส่วนทางนี้ก็ต้นอ่าต้นจำชื่อบ่ได้ต้นหยังวะต้นเออต้นมาน้อยทางนี้ผักบัวผักบัวก็เหี่ยวแล้วบ่ได้รดต้นเลยทางนี้หัวค่ะถ้ามักพี่น้องให้เบิ่งนี่เอ้ยที่เพิ่นปลูกมักแตงนะปลูกถี่ถี่มักในมักแตงมันมาให้นะปลูกจนคือหว่านเอาซื่อๆปลูกจั่งใดกว่าจะปลูกจั่งใดมักแตงนั่นคือว่าถี่ลิว่ามักแตงเนี่ยเจ้าคือปลูกจั่งซี้อือปลูกเขาก็บ่ได้ปลูกจั่งซี้ <laughs> ป้าป้าจุ่มจุ่มใส่กันถึงสามสี่ต้นพุ่นน่ะป้า
มันออกหมดเรือยามันบ่ออก
อืมมักแตงข้าวมันออกคู่เม็ดเจ้าก็โพ
แจ้งพื้นบ้านเนาะ
มักแตงข้าวแต่พื้นบ้านเฮาโคตรจะชำหวานเอาพี่น้องปลูก <laughs> ขนาดว่าปลูกได้นี่นะเพิ่นย้านมันบ่ออกเพิ่นว่าอือ
เขาก็ใหญ่ก็ได้
มันสิบ่มันสิตายติมักแตงง่ายบ่
แต่ยามันแล้วเขาก็ใส่ฝุ่นละลายเอา
อือมันก็งามกันแล้ววะ
อืม
ป้าก็เห็นได้เพิ่นจะเห็นนะเพิ่นเอ้ยปลูกมักแตงอะมันออกหมด <laughs> อันนี้มะเขือมะ
บ่ได้ใส่ฝุ่นยันไก่เกีย
อืมเฮาละว่าปลูกจั่งใดนะ <laughs> อันนี้ผักอิหยังก็ไอ้นางฮอกป้อมบ่นี่คือผักฮอกป้อมพี่น้องปลูกเอาใบไม้ปกแล้วมันออกสูงทางนี้ผักขะเม็กน้ำยังบ่ได้โหดจะหน่อยจังโหดมันจะปลูกอิหยังใส่ผักบ่งบ่
เออมันออกแล้ว
ออกสองต้นซื่อๆผักขะเม็กน้ำมันเป็นแท้เนาะผักขะเม็กน้ำนี่เป็นดีแท้มักเพชรก็ขายบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ฮะเขาบ่ซื้อเขาว่ามันคิวเอากลับคืนคือเก่าเก็บไว้ในคุหนึ่งบ่ได้ขายซ้ำ
มันของมันทุก
สุกมันบ่อยู่ต้นมันบ่จับต้นนี่เด้มันบ่จับต้นมันอยากสุกๆแล้วมันก็หล่นเออมันหนาวหนาวบนป้ายมันน่ะ
ขึ้นมาอยู่บ่
มันอิ่มเลยตอนเช้าพุ่นเกลือแล้วมันขึ้นหามันนะอันนี้มะเขือมะเขือมะเขือมะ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 เขืออิดนี่ตัวนี้มันใหญ่เลยเขาว่ามันบ่แซ่บก็เลยบ่ได้เด็ดไปกินเอาไว้เฮ็ดแนวมัน
มันเฮ็ดได้บ่แหละ
บ่ก็ได้มันใหญ่เลย
โอ้ยมักแตงมักแตงเขาปลูกเฮ็ดมาอีกเขาบ่ได้มี
ฮะอีหยัง
มักแตงมากอันนี้เขาเฮ็ดท่านี้มันบ่ได้เป็นแนวใด
เป็นแนวนะเขาเอาต้นมันมาแต่เฮือนเขาอีตาย
เขาหวานด้วยจ้ะ
เขากินแต่ปีกายนี่พูดแล้วนี่ค่ะแม่นเขามาหว่านปีนี้ได้เขาเอาลูกแต่ต้นก่อนนะต้นแม่มันตายแล้วก็ลูกมันเกิดใหม่ลูกมันออกตัวในมันตกลงค่ะแล้วมันก็ออกเม็ดออกเป็นต้นอิหยังวะ <laughs> เอ้าต้นเสื้อตัวนี้บ่แต่ว่าตายนะ
นอนเจาะ
ตายไปเลยพี่น้องหนึ่งต้น
นอนเจาะมัน
นับได้มาสิยังเหลือจากต้นต่อไปนี่
นอนเจาะ
<laughs> ตัวนี้งามเนาะตัวนี้นะนี่ตัวนี้งามแต่ใบมันคือเขียนเนาะตัวได้นะปลูกใหม่นะตัวพุ่นได้เนาะพี่ทางพี่เอาเพชรก็ยังบ่ได้โหดตอกใหม่ก็บ่ได้ขายมันตายจะหมดแหละสิได้ถอนทิ่มแล้วก็ปลูกมะเขือขาวเอาแล้วนี่ฮะ บูอุตส่าห์ว่าสิได้ค่ายงานดอง รูปแล้วบ่มีใครเอาผัวเมียเดือนนี้ปีนี้ <laughs> เฮาปลูกดอกไม้ก็บ่มีไผเอาบัดนี้ค่ะ
สีแสดงเนาะ
เอออุตส่าห์ปลูกดอกไม้ท่างานดอง ใครก็บ่เอาผัวบ่เอาเมียปีนี้
บ่เจ้าไพ่เจ้านี้เจ้านี้เจ้าบัว
จะเขา สะสะ <laughs> อันนี้เอาอยู่สวรรค์ติ
คอยสอนมั้ง
บ่ฮู้แล้วบ่ได้บอกสิละฟัง
บ่เจ้าให้สิรู้จักว่าขายดอกไม้
<laughs> ดอกไม้อันนี้ผักสวนนี้มีจักสนิทวะ มีลายเด้ มีครบเลยนะ แบบบ่ให้พื้นที่อันนั้นเลยอืมทางคุณน่ะใช่นะ เอ๊ะต้นนี้มันตายบ่อยนะหาก็เห็นได้อันนี้ผักผัก
ดู
อ่า เออผักอีตู
ฝุ่นหมดแล้วสิได้เอาฝุ่นมาใส่
เจ้าโกนเอาตัวนี้บ่เอาซับอันนั้นไว้เด็ดอยู่นะเจ้าโกนออกมาปลูกพี่ผักหมากไออีอีหยังก็อันนี้นะจอกบ่
ว้าย
โอ้ <laughs> อีหยังก็
กระจอก
ขยายไว้เนาะนี่กอหน่อไม้กอหน่อไม้บ่ได้โหดมันอันนี้ต้นมักขี้หูดเด้เนาะต้นหูดหรือมะเกียงมักขี้หูดเด้เนาะอืมมีครบได้อพี่น้องคิดว่าสวนนี่บ่มีอดตายเลย มีครบทุกอย่างต้นผักกะเดาตินี่แม่นบ่ผักกะเดานี่มะกอกน้ำเออต้นมะกอกน้ำทางพุ่นเด้อเนาะกะเดายังบ่ฮอดทิศฉันได้จะปลูกนี่เมื่อนั้นเฮามาเอาทั้งมาเอาทั้งนะฮะมื้อสิเมื่อบ้านนะเฮายังเอาออกอยู่จะมามาปลูกมื้อนี้พี่มันใหญ่เลยจักแล้วเฮาค่อยขยายเอามักแตงเฮาบ่เคยเห็นเขาขยายเด้มักแตงบ้านเฮาเขาปลูกจักแล้วลองขยายเบิ่ง
ตอนนี้ก็มืดแล้ว กิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านก็เข้าสวนเข้าเบิ่งหัวเบิ่งสวนรดสวน ตอนนี้ก็ค่ำมืดปืดตาแล้วพี่น้องหากก็ออกมาคันบ่มืดก็บ่ได้ออกได้สวน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี